เธอไม่ว่านะฉันเริ่มก่อนนะเอาละ งั้นก็มาดูกันว้าวไก่ทอด KFC สุดโปรด กลิ่นหอมจังเลยฉันชอบไก่ทอดใหม่ๆแล้วซอสมะเขือเทศอยู่ไหน วิเศษนี่เธอมีอาหารของเธอนะโอ้จริงด้วยมาเปิดกันเถอะ ฉันได้ KFC เหมือนกันมีความสุขจังโอ้ข้างในมีช็อกโกแลตด้วย ต้องอย่างนี้สิสุดยอดไปเลยฉันไม่เคยลองมาก่อนเลยมันอร่อยเป็นบ้า อร่อยเกินบรรยาย เธอกินได้น่ากินมากฉันก็อยากกินเหมือนกันนะแล้วรออะไรอยู่ล่ะ เออก็จริงมีของอร่อยรอฉันเหมือนกัน แป้งกรอบสุดๆโอ้เจ๋งไปเลยฉันลืมไปต้องกินกับซอสมะเขือเทศด้วยมันจะอร่อยยิ่งขึ้น อะไรอ่ะ อย่าโยนขยะมาได้ไหมเนี่ย อ๋อโทษทีไม่ได้ยินเลยว่าเธอพูดอะไรอ่ะมาอร่อยมากๆหยุดไม่ได้แล้วนี่มันวิเศษมาก โอ้สุดยอดฉันมีความสุขจัง
Oh my god.
โอ้หยุดได้ไหมระวังหน่อยสิ โทษที พูดไปงั้นแหละพอกันทีเธอขอเองนะนี่คือสงครามทหารพร้อมออกรบแล้ว ตอนนี้เธอจะได้รู้พลังของฉัน เอาระเบิดไปเลย อ๋ออะไรอ่ะ โอ้พอกันที ฮะโดนเต็มๆอยากได้สงครามก็ต้องมีสงคราม เธอตลกจังเลยตลกมากฮะเอาไปเลย อะไรอ่ะเป็นไงล่ะชอบไหม แล้วเธอล่ะ ฮะ อร่อยจังเลย เร็วเข้าหยุดหัวเราะนะ เธอทำอะไรลงไปอ๋อแต่ว่าพวกเราดูตลกมากเลยฮะ อ๋อ ฉันไม่นึกถึงเลย ฮะมันกินได้อะไม่อยากจะเชื่อกินหอมมากด้วย ฮะงั้นก็มากินด้วยกันนะ โอ้อร่อยจัง
Let's go!
อ๋อฉันได้กินเหม็นๆมันจากไหนอะใต้ฝาของเธอแน่ๆอะไรอะเออจริงๆงั้นเหรอกินเหม็นเป็นบ้าเลยฝันร้ายชัดๆเอามันออกไปแล้วเข้า รู้แล้วเดี๋ยวนี้แหละก็เหมือนกระดาษชำระธรรมดา ต้องหยิบมันออกไป อ๋ออดทนไว้ฉันทำได้ อ๋อฉันอยากจะอ้วก ไม่ใช่ที่ฉันนะ เฮ้ยหายไปแล้ว ฉันลืมไปเลยมันสกปรกไม่มีใครเห็นใช่ไหม ฉันกลัวที่จะเปิดมันนะอ๋อ มันคืออืดแต่ว่าไม่เหม็นเลยแปลกจัง โอ้ดูเหมือนว่ามันทำมาจากช็อกโกแลตล่ะ
อืม
อร่อยจัง นี่มันคือช็อกโกแลตจริงๆ และกระดาษชำระทำมาจากอะไรอะเหมือนจะกินได้นะ โอ้เจ๋ง มันคือฟองดอง โอ้เย่ฉันได้เค้กเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆ ดูนี่สิ
อืม
โอ้นี่มันวิเศษไปเลย เธอจะไม่แบ่งฉันหน่อยเหรอ ไม่ใช่ครั้งนี้ ตามใจ ฉันอยากกินให้หมดด้วยตัวเอง นี่มันเจ๋งไปเลย เฮ้ยยายตะกะโอ้ไอเดีย ตอนนี้ฉันจะแกล้งคนแล้ว ได้เวลา ฉันจะพันตัวเองด้วยกระดาษชำระให้เหมือนมัมมี่ และทำให้ยายคนสวยตกใจไปเลย นี่มันวิเศษมาก เน่ อะไรอีกอ้าวแม่จ๋าช่วยด้วย ฮ่าเป็นไงล่ะ การแกล้งของฉันสำเร็จด้วย เป็นการแกล้งที่สุดยอดไปเลย ในตอนที่คนสวยยังไม่ฟื้นจะลองเค้กของเธอ เธอบอกว่ามันอร่อยมาก และมันใช่จริงๆ เธออยากเป็นคนแรกไหม งั้นก็เปิดเลย ว้าว ฉันชอบซูชิ ฉันโชคดีจัง
Oh.
มาดูกันว่าเธอได้อะไร ได้เลย ฉันอยากรู้เหมือนกัน เจ๋ง ฉันชอบซูชิเหมือนกัน ดีจังที่มีตะเกียบญี่ปุ่นมาด้วย มันทำให้การกินสนุกยิ่งขึ้น ก่อนอื่นต้องจิ้มซูชิที่ซีอิ๊ว แล้วก็กินได้เลย อร่อยจัง แต่ขาดอะไรไปนะ ฮะ จริงด้วย ฉันมีสปริงเกิลสีชมพูอยู่ในกระเป๋าด้วยนะ ต้องเอามันมาทำให้จานนี้ดูสวยงามและน่ารักยิ่งขึ้น เหมือนฉันเลย เจ๋ง ตอนนี้ก็กินให้อร่อยนะ แล้วเข้าตาเธอแล้ว เฮ้ยลำไยยายคนสวยไม่ได้เก็บสีชมพู ส่วนฉันมีตะเกียบสีดำ แต่ช่างเถอะ อย่างน้อยน่าจะสอนวิธีใช้มันให้ฉันหน่อยนะ ต้องทำอย่างนี้เหรอ ไม่อะ อะไรหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอแล้ว ฉันไม่ต้องการมัน ฉันจะกินมันด้วยมือ เฮ้อใช่แล้ว มันยอดมาก ฉันก็อยากกินบ้าง นี่มันวิเศษไปเลย งั้นก็มาลองราดช็อกโกแลตกัน ใช่แล้วมันคือขนมซูชิ อร่อยเลิศสุดยอดไปเลย ตีมือ เก่งมาก เริ่มเลย โอ้มันคือระเบิดก็ได้ช่วยที เอาไป ฉันกลัว ไม่เอา ต้องขอความช่วยเหลือ เอาไปเลย เอาไปนะ ให้ตายทำยังไงดี มันไม่หยุดทำงาน เอ๊ะนิ้วเหรอ มันไม่ใช่ระเบิด มันแปลกๆนะ และรสชาติก็ดีด้วยโอ้ใช่แล้วคือเค้ก มันต้องลองแล้วล่ะ เธอทำอะไรอะ เธอกำลังกินระเบิด โอ้นี่มันเค้กแสนอร่อยฉันชอบช็อกโกแลตมากด้วยอ๋อมันคือเค้กหัวแทบแย่นะ อร่อยเกินบรรยายฉันชอบมันสุดๆใครจะคิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ใช่ แม้แต่ตัวจับเวลาก็กินได้ด้วยนะ มันนุ่มและก็นิ่มมาก ละลายในปากกันเลยมีความสุขจัง
Oh my.
โอ้ โอ้เจ๋งแต่นั่นหมายความว่าฉันมีระเบิดจริงๆอยู่ใต้ฝาของฉันโอ้แม่จ๋า โอ้ไม่นะ ทำอะไรสักอย่างสิเธอต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆต้องรวบรวมความคิดซะก่อนเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ใช่แล้วเราต้องตัดลวดเพื่อให้ระเบิดหยุดทำงาน นั่นคือสิ่งฉันต้องทำด้วยกรรไกรขั้นเทพ เพื่อนเธอหายไปไหนฉันอยู่ใต้โต๊ะไอเดียเจ๋งมากแล้วเข้ารีบตัด ตั้งสติก่อนนะฉันทำได้ ฉันทำได้มือของฉันกำลังสั่นต้องตัดเส้นลวดไหนอะ ถ้าฉันตัดผิดมันจะระเบิด โอ้เอามาให้ฉันเลยก็ได้ ให้ตาย แล้วเข้ามันตัดไม่เข้าจริงๆทำยังไงดีเวลาจะหมดแล้ว อย่าเป็นลมนะตื่น อยู่ที่ไหน เอาล่ะฉันต้องฝังระเบิดไว้แล้วก็เอามานั่งทับ เพื่อให้ต้านแรงระเบิดให้ได้ แบบนี้แหละเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอโอเคไหม ช่วยด้วยฉันบินแล้ว หลบนะช่วยฉันด้วยฉันจะหลอนแล้ว โอ้ ฉันว่าฉันไม่เป็นอะไร โอ้ย ระเบิดบ้า ฉันกลัวแทบแย่นะ ฉันเป็นคนแรกไม่ฉัน มาเป่ายิงฉุบแล้วกัน ฉันชนะเห็นไหมบอกแล้วฮะ มาดูกัน โอ้ว้าวมันคือฮอทดอก โชคดีสุดๆอิจฉาไหมล่ะ ก่อนอื่นต้องราดซอสมะเขือเทศลงไปและกินอย่างมีความสุข ฮะทำไมไม่ไหลออกมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องบีบให้แรงกว่าเดิม ฮะตลกมากเลยฮะ ไม่ตลกเลยนะแค่เช็ดหน้าก็สวยเหมือนเดิมแล้ว เย้ฉันทำได้โอ้กลิ่นหอมน่ากิน ขอบ้าง
No.
มาลองกันเลย สุดยอดไปเลย สมบูรณ์แบบ ฉันก็หิวเหมือนกันนะเธออาจจะไม่เห็นก็ได้ฉันเข้าไปเงียบๆอ๋อไม่มีทาง โอเคเธอจับฉันได้ ไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่ยอมแกให้ใครหรอก โอ้เธอทำได้ยังไงอะ นั่นมันบ้ามากเรียนรู้ไว้นะ เธออยากเห็นอะไรเจ๋งๆกว่านี้ไหมล่ะ เออ นี่มันเกินไปแล้ว เธอกินได้ไม่งามเลย เอาก็ได้ ตอนนี้ตาเธอกินได้แล้ว โอ้ว้าวฮอทดอกของฉันก็ดูน่ากินเหมือนกัน ฉันเดาได้ว่ามันทำมาจากอะไร แน่นอนจากช็อกโกแลตยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันราดช็อกโกแลตลงไปแล้วก็กินอย่างมีความสุข และไม่แบ่งใครด้วย โอ้ว้าวช็อกโกแลตเยิ้มๆสวยจังเลย และมันก็หวานอร่อยมาก ได้เวลาลองเค้กแล้วด้วยฉันชอบมันสุดยอด ฉันอยากกินเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เป็นไงบ้างล่ะคนสวยยูฮูแบ่งให้ฉันบ้างได้ไหม งั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ตะกะเอ้ย พอกันที นี่ ดูนี่นะ ฉันทำอะไรได้ด้วยล่ะ อ๋อเกิดอะไรขึ้นนะคอของเธอยืดได้อะ บ้างนี่คือพิซซ่าแช่แข็งสำหรับคุณหนูสุดรวยจูลี่ และพิซซ่าของคนรวยฟีบี มันก็ดูดีมาก ส่วนพิซซ่าของทีน่ามันดูแพงเป็นล้านเลย สุดยอดกลิ่นหรูหราด้วย ดูเหมือนว่าทีน่าจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะ ทีน่าถ้าเป็นฉันฉันจะไม่โยนแบบนั้นเด็ดขาด และมันอร่อยมาก แต่เธอไม่ลองมันด้วยซ้ำอะไรกันเนี่ยเปลือกหอยมาอยู่ในพิซซ่าได้ยังไงกัน เออ มันดูไม่เห็นน่ากินเลย น่าแข็งจริงๆ อะไรกัน ฉันไม่ชอบมันสักนิด ในนี้มีอะไรกินได้บ้างไหมเนี่ย ทุกอย่างไม่มีรสชาติเลย โอ้ฉันนึกได้แล้ว ฉันต้องการส้อมและก็มีด มันอยู่ในนี้แหละในถุงขยะ ใช่แล้วเจอสักที ฉันสามารถกินได้อย่างคนรวยตอนนี้ ฉันจะกินขอบพิซซ่าอย่างเดียวมันอร่อยที่สุด เพราะที่เหลือมันห่วยมาก นี่มันอร่อยจริงๆ อยากลองไหมล่ะ ไม่เหรอฮะช่างเถอะ ฉันจะกินให้หมดเลย ครั้งนี้ฉันได้ของที่อร่อยจริงๆ ดีจังเลย โอ้ยน่าขยะแขยงอะ ในที่สุด ตาเธอแล้ว โอ้ฉันรอตั้งนานนะฉันจะกินให้หมดเลย มันน่ากินมาก โอ้ฉันไม่ต้องการขอบแล้วล่ะ เพราะฉันไม่ชอบมัน โอ้อะไรเหรอ อยากกินงั้นเหรอ ก็ได้ ถามจริง โอ้พระเจ้า มันก็แค่ขอบพิซซ่านะ ส่วนฉันจะกินพิซซ่าที่เหลือ มันน่ากินแล้วก็อร่อยมากๆ โอ้สุดยอดไปเลย ฉันกินหมดแล้ว ทิ้งทำไม ฉันจะเก็บกล่องพิซซ่าไว้ มันเอาไว้นอนได้ตอนหนาวๆอ๋อ งั้นตาฉันแล้วใช่ไหมะ โอ้แย่ที่สุด ฉันกินพิซซ่าราคาถูกได้ยังไงเนี่ย แถมแช่แข็งด้วยฝันร้ายชัดๆเลย
No.
โอ๊ย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย เชฟฉันต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ ทำให้มันอร่อยด้วยนะคะ ฉันจะจ่ายเงินอย่างงามเลย โอ้เธอมีพ่อครัวส่วนตัวด้วย ก็ใช่แน่นอนอยู่แล้ว เขาคือพ่อบ้านส่วนตัวผู้ช่วย คนทำความสะอาดบ้านและคนทำการบ้านให้ฉัน มาดูกันว่าเขาทำอะไรมาให้ฉัน มันพร้อมแล้วล่ะ โอเค ดูน่ากินขึ้นนิดนึง โอ้ใช่แล้วล่ะ ใส่ผงทองคำลงไปด้วย ฉันกินได้เท่านั้นแค่ต้องมีสีทอง เอาล่ะ มาลองกัน ฮะ มันก็ดูไม่เลวนะ แต่รสชาติน่าขยะแขยงอยู่ดี คนจนกินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย หยุดนะ ฉันจะเป็นคนแรก โอ้มันคือสปาเกตตี้เหรอ ดูธรรมดามาก นี่ทีน่าห้ามกินนะ ก็ได้ ฉันจะลองก่อน พาสต้าดูแปลกๆงั้นใช้ส้อมกินขึ้นมา กลิ่นหอมดีนะ แล้วรสชาติล่ะ โอ้ ก็ไม่เลวเลย และฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้วด้วยช่วยเติมซอสมะเขือเทศลงไปในสปาเกตตี้สักหน่อย มันต้องอร่อยขึ้นเป็นล้านเท่าแน่ จูลี่ เธอทำลายความอยากอาหารของฉันนะด้วยหน้าแย่ๆของเธอนะมันอร่อยจะตาย แล้วเข้าหยุดทำหน้าแบบนั้นสักทีนะ ทีน่าหยุดขออาหารได้แล้วด้วย ออกไปนะ มาสำหรับฉันคนเดียว อร่อยจัง เออ น่าขยงอะพวกเธอกินไปได้ยังไงกัน มันดูแย่แล้วรสชาติต้องแย่กว่านั้นแน่ๆแล้วใครต่อล่ะ ทีน่า แล้วเข้า ได้เลย ฉันได้พาสต้าสุดหรูราคาแพง กับอาหารทะเลอีกแล้วอ่ะน่าขยะแขยงอ่ะ ไม่นะ ฉันไม่ชอบอ่ะ จูลี่กินไปได้ยังไงกันเนี่ยพวกนี้เนี่ย ฉันอยากได้พาสต้าของเธอจริงๆล่ะ ไม่หรอก็ได้มาดูกันว่าเป็นฝันร้ายแบบไหนกัน มันคืออะไรอะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหรอฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่อยากกินแบบนี้เลยอะฉันไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต โอ้ยเธอทำอะไรเนี่ยทำไมทำหน้าแบบนั้น มันคือผลงานชิ้นเอกของการทำอาหารนะ โอ้ไม่นะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะจ่ายเธอ นี่มาเปลี่ยนกันไหมทีน่า โอ้แน่นอนฉันเห็นด้วย ใช่แล้วฉันไม่ได้กินบะหมี่สุดโปรดมานานแล้วล่ะ งั้นก็ตกลงใช่ไหมเอามาให้หน่อยสิ โอ้เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันจะได้กินพาสต้ากับอาหารทะเล มันอร่อยเกินบรรยายยายคนจนเอ้ยกินเหมือนหมาป่าที่หิวโหยเลย แล้วนี่คืออะไรเงินเหรอ ใครต้องการมันกันแน่ เอามาเช็ดมือดีกว่า เสร็จแล้ว อะไรอ่ะเงินเหรอ ไม่มีใครต้องการงั้นฉันจะเก็บมันไว้เองแล้วกันนะ ฉันจะไปซื้อกระเป๋าแล้วก็รองเท้าด้วย อยากรู้จังเลยว่าฉันได้อะไรอะ ฮะนี่เราก็เล่นยังไง ฮะคนธรรมดากินได้ยังไงมันคืออะไรเนี่ย ต้องกินยังไงล่ะ เอามาให้ฉันสิเดี๋ยวทำให้ดู มันคือกาแฟสำเร็จรูปนะแค่แกะซองแบบนี้แล้วก็เทลงในน้ำ แล้วก็ใส่ปากนิดหน่อยฮะ มันอร่อยมากจากนั้นผสมให้เข้ากันแล้วก็ดื่มได้ ดูสิว่าฉันดูสง่าแค่ไหนนี่คือเครื่องดื่มของเทพเจ้าล่ะ ฟีบี้ส่งให้เธอหน่อยสิ เครื่องดื่มของเทพเจ้างั้นเหรอ กลิ่นมันแย่มากนี่มันฝันร้ายชัดๆเลย รสชาติก็แย่จริงๆฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนฉันไม่กินอีกแล้ว เธอเป็นใครถึงมาบังคับฉันเนี่ย เอาก็ได้จะลองอีกสักหน่อยแต่รู้อะไรไหมเฮ้ นั่นคือดาราฮอลลีวูดดิ โอ้ฉันเห็นไปแล้วดีใจไม่มีใครเห็นนะ อ๋อใช่ฉันดื่มหมดแล้วล่ะตาใครล่ะฟีบี้กินแล้วเข้า ฉันพร้อมอยู่แล้ว แล้วมันคือกาแฟสตาร์บัคส์เจ๋งไปเลยมาลองกัน สุดยอดอร่อยมากๆฉันรักกาแฟแก้วนี้ อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ว่าฉันจะลองข้างในด้วย ฉันชอบจัง ทีน่ามองอะไรอะเธอทำให้ฉันไม่อยากกินอาหารจริงๆนะอยู่สักทีเถอะเปิดฝาได้แล้ว ได้เลยด้วยความยินดี โอ้โหเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจัง แต่ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตต้องใช้ยังไงล่ะ เอามาส่องน้ำมูกพอดีเลย เอ้ยน่าขยะแขยงอะ ทำไมต้องโมโหขนาดนั้นด้วย โอ้ช็อกโกแลต ฉันชอบช็อกโกแลตนะ มันอร่อยมากๆแล้วมีอะไรอีกนะ ขวดอะไรเนี่ย มันเขียนว่าอบเชย แย่ที่สุดเลยฉันจะไม่ยุ่งกับมันอีกแล้ว แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมโอ้กาแฟมันสีทองด้วยเจ๋งใช่ไหมฮะทีหน้าฟันของเธอก็เป็นสีทองทุกซี่เลยมันดูแพงเป็นล้านน่ะ ฉันหวังว่าเธอจะประทับใจกาแฟแสนแพงแก้วนี้นะแต่เธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยลูกค้ารวยๆไม่ถ่มน้ำลายในร้านอาหารนะเธอต้องดื่มสิ ดีขึ้นเยอะ งั้นไปต่อกันเลย และครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน โอ้เจ๋งไปเลยมันคือเบอร์เกอร์ ครั้งนี้ฟีบี้โชคไม่ดีเท่าไหร่เบอร์เกอร์ของเธอถูกสุดๆแต่ทีน่าได้เบอร์เกอร์ราคาแพงและมันก็ดูน่าทึ่งมาก ในที่สุดคุณหนูจูลี่ของเราก็ได้อาหารที่เหมาะสมกับเธอแล้วมันคือเบอร์เกอร์สีทอง แต่ว่าทีน่าไม่รอคนอื่นเลยเธอเริ่มแล้วล่ะ เอ้ยน่าขยะแขยง อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะชุดฉันเปื้อนหมดแล้วเห็นไหม โอ้แม่จ๋าเธอเป็นสัตว์หรือยังไงกันเนี่ย ไม่มีมารยาทเลยสักนิด ฟีบี้กินเบอร์เกอร์ของเธอได้แล้วนะ
Oh my.
โอ้ด้วยความยินดีฉันหิวมากแต่ข้างในไม่มีอะไรเลยอะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแน่นอนฉันมีซอสด้วย เพิ่มลงไปในเบอร์เกอร์เลยมันจะได้อร่อยยิ่งขึ้น ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อยนะเจ๋งมาก เอาล่ะมาลองกัน สุดยอด อร่อยขึ้นเป็นล้านเท่า เฮ้ยเธอกินเข้าไปได้ยังไงกัน นี่เมืองไร้วัฒนธรรมสุดๆ ฉันต้องลืมเรื่องนี้ด่วน เธอต้องการอะไร อ๋อ ตาฉันแล้ว ในที่สุด ฉันหิวพอดี ฉันต้องการความช่วยเหลือ เอาถุงมือมาให้ฉัน แบบทองคำนะ ในที่สุดออกไปได้แล้ว ต้องการอะไรเงินเหรอ ก็ได้เอาไปสิ นายอยากได้เท่าไหร่กัน ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ เอาไป$1ก็พอแล้วออกไปจากที่นี่ซะ ได้เวลาที่ฉันต้องกินอาหารแล้ว เบอร์เกอร์อันนี้ดูน่าอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันไม่อยากให้มือเลยด้วย เอาล่ะ ฉันมีถุงมือสีทองแล้ว และมันน่ากินมาก โอ้ สุดยอดไปเลย